อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ที่แสนสดใสนะคะ วันนี้เราจะมา โปรแกรมจิต กับคุณยายlouisehayต่อนะคะ ในวันที่2 ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อกันกับ คลิปเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใคร ได้เจอคลิปนี้ก่อนสามารถที่จะไปฟังย้อนได้ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ Good morning dear one. This is a new day, a new beginning, a fresh breath of life is flowing into your right now, and with it come an invitation. Will you begin this day with love? แล้วคุณล่ะ จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรัก กันหรือไม่ ความกตัญญูสำนึกรู้คุณคือเครื่องจักร เจตจำนงคือความตั้งใจ คือแผนที่ และความรัก คือเข็มทิศในการนำทาง I am safe now. I am love. All is well in my world. ทุกอย่างดี ทุกอย่างดีมากสำหรับโลกของเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปพยายามที่จะแก้ไขให้วันนี้เป็นวันที่สวยงาม คุณไม่ต้องรู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบ แล้วเราจะมีพลัง เป็นแบบผู้ทรงพลัง คุณแค่จะต้องเริ่มต้น นุ่มนวล ให้ความรัก แล้วก็จริงใจ ยอมรับความจริง ว่าทำไมเรามาอยู่กันตรงนี้ ณ เดี๋ยวนี้ เรากำลัง พูดคำพูดที่ทำให้เราตื่นรู้ในเรื่องเกี่ยวกับความจริงและสัจธรรม เราจะพูดหรือ affirm คำพูดที่มีคุณค่า เราจะ เรียกพลังของความสุข พลังโฟกัส และความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุด เราจะ ทำมันจาก พื้นที่ ของการที่เรารักตัวเราเอง เพราะว่าเรา คือผู้สร้างร่วมกันกับจักรวาลแห่งนี้ โห งดงามมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้ที่คุณยายได้พูด คุณไม่ได้ถูกแบ่งแยกจากพลังงานที่สร้างต้นไม้ใบหญ้า คุณเป็นพลังในรูปแบบของมนุษย์ มนุษยชาติ เป็นคนใจดี มีเมตตา มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ และรับสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาหาเรา ในตอนเช้า เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับการเป็นผู้สร้างร่วมกันกับจักรวาลแห่งนี้ และวันนี้ เราจะไม่วิ่งเข้าไปหาผู้คนหรือโลก แต่เราจะหันหลังกลับเข้ามาที่ตัวของเราเอง เราเลือกที่จะเริ่มต้นอยู่กับปัจจุบันขณะและสันติภาพและความเป็นไปได้ หยุดที่นี่ Pause here. Take a deep breath in, and as you exhale, whisper softly to yourself, I am ready for a beautiful day.
หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกและรับรู้ ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับวันใหม่ รู้สึกว่าบริเวณช่วงอกของเรานั้นเปิดออกตรงบริเวณจักระหัวใจ และไหล่ของเรานั้นนุ่มนวล ผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกถึงสันติภาพที่เบ่งบานจากโลกภายในของเรา นี่คือการเริ่มต้นที่งดงามมาก และตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปสู่โลกภายในด้วยกันในทุกๆเช้า ชีวิตของเราจะแอบนำเสนอปาฏิหาริย์ให้กับเราแบบเงียบๆ ก่อนที่โลกจะร้องขออะไรก็แล้วแต่จากเรา ก่อนที่ข้อความต่างๆจะเข้ามาหาเรา ก่อนที่ To Do List และรายการที่เราต้องทำหรือตอบกลับ จะเริ่มต้นให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ และจำให้ได้ว่าเราเป็นใคร วันนี้ เดี๋ยวนี้และตอนนี้ เราจะไม่ทำซ้ำกับเมื่อวานนี้ เราจะไม่ทำต่อเนื่องกับเรื่องราวเก่าๆ นอกจากว่าคุณเลือกที่จะลากอดีตของคุณไปกับคุณข้างหน้า ให้เราได้อ่อนโยน ให้ความรัก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นไปได้ เราจะไม่ลากดึงอดีตของเรามาในวันนี้อีกแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องสวมใส่ ความผิดพลาด ความเสียใจและความกังวลใดๆ คุณไม่ได้ถูกจำกัดความ หรือตีตราปิดป้ายประกาศ อีกแล้ว หายใจด้วยการรับรู้ว่า หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก เมื่อวานนี้ค่อยๆเลือนลางและจางหายไป จนหมดสิ้น ทุกๆครั้งที่หายใจเข้าและหายใจออก สัมผัสถึง การกลับเข้ามาสู่ปัจจุบันขณะ ที่นี่ตรงนี้และเดี๋ยวนี้ คุณเป็นอิสระเรียบร้อยแล้ว จักรวาลไม่ได้ตัดสิน ความเร็วช้า แต่จะเฉลิมฉลองทุกๆครั้งที่คุณจำได้ ว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรัก ดังนั้นขอให้พวกเราในเช้าวันนี้เฉลิมฉลองเป็นการส่วนตัวของเราและเปิดหน้าต่าง เปิดรับแสงสว่างของวันใหม่ ให้เข้ามาในชีวิตของเรา ก้าวขาเข้าสู่เช้าวันใหม่ด้วยการตระหนักรู้ว่าเราคือส่วนหนึ่งของความสวยงาม ความอัจฉริยะ และแสงของพระอาทิตย์นั้นคือจิตวิญญาณของคุณ มันจะมีมหาปัญญาอยู่ในธรรมชาติ พระอาทิตย์ก็ไม่ต้องถูกบังคับที่จะต้องขึ้น ต้นไม้ก็ไม่ได้สงสัยว่ามันจะบาน เช็คเช่นเดียวกัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ